คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ความรู้สึกของคนขี้ขลาด ที่เลือกจะหายศีรษะ ไปจากชีวิตคุณ เป็นยังไงบ้าง จริงๆก่อนที่เขา จะหาย ศีรษะ ไปจากชีวิตคุณนะคะ เขาก็รู้สึกว่าตอนนั้นที่มีกันน่ะ มันก็ดีนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ มีความสุขนะคะ ช่วงเวลาที่ได้ใกล้กัน ได้ยิ้มด้วยกัน ได้หัวเราะด้วยกัน และ passion ตอนนั้น ความปรารถนาตรงนั้น หรือความรู้สึก ชอบพอตรงนั้นที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันก็เป็นเรื่องจริงนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมี feel ที่แบบเขายังมีอะไรบางอย่างที่ตอนนั้นที่เขายังรู้สึก มีความสุขในการเพลิดเพลินในการใช้ชีวิต เช่นบางคน อาจจะยังไม่ได้อยากจะหยุดกับตัวเองไว้กับความสัมพันธ์ นะคะ อาจจะแบบยังไปมี passion กับการงานการเงินอาชีพ make money หรือยังไม่ได้อยากจะอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง แต่อาจจะแบบยังมีความแบบเคลิบเคลิ้มหลงไหลไปกับการที่แบบ flirt flirt ได้คุยกับคนอื่น แล้วพอตอนเนี้ย ตอนที่หายศีรษะไปจากชีวิตคุณเนี่ย ตอนเนี้ย ในวันที่แบบคุณน่ะ กลับมามี passion กับตัวเองเนี่ยค่ะ กลับมามีความสุขกับตัวเองมากๆเนี่ย เขารู้สึกคิดถึง และอยากได้ช่วง moment กลับคืนมา moment นั้นน่ะค่ะ มันมีความปรารถนา ที่เขาแบบอยากจะมาใกล้ ชิดสัมผัสคุณอีกครั้งนะคะ ไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยใคร โพสต์รูปที่แบบดูมีเสน่ห์ดึงดูดน่าหลงไหลหรือเปล่า เขารู้สึกว่าคุณน่ะ น่ารัก น่าใกล้ชิด น่าเสน่หา บางคนก็บอกว่าน่ากินจังเลย จริงๆเขาอาจจะมีการที่อยากจะเข้ามาคุย มาเคลียร์ กับคุณนะคะ แต่เหมือนอย่างที่บอก topic คือคำว่าหายศีรษะเนาะ แน่นอนตอนไปก็ไปแบบ ไม่น่ารัก ทั้งๆจริงๆอ่ะก็อยากจะแบบบากหน้ามาคุย เคลียร์ประเด็นอะไรที่ทำให้เราสองต้องสะดุดนะคะ แต่เหมือนมันก็ยังมีคำว่า กลัว กลัวคุณจะแบบตัดสินหรือมองเขาแบบเลวร้ายไปละ ถ้าเกิดคุณไม่ welcome หรือต้อนรับเขาเนี่ยเขาจะเป็นยังไง แต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ หัวข้อบอกอะไรนะ เลือกที่จะหายศีรษะใช่ไหม ก็เลือกหายไปเองอะเนาะ จะเข้ามามันก็ต้องแบบ ก็ต้องดูหน่อยหรือเปล่า <laughs> มันนะคะ แล้วก็ไม่ผิดที่คุณจะแบบ จะไม่ welcome เขา ถ้าเขากลัว ถ้าเขาไม่มีปัญญาเข้ามา มันก็เป็นปัญหาของเขาค่ะ คุณไม่ต้องไปจูงมือเขาเข้ามานะ ขอจิบน้ำนิดนึง แก้วแมว คุณอาจจะคิดว่า เขาเหมือนไม่มีหัวจิต หัวใจ ไร้อารมณ์ คงไม่แยแสฉันแล้วสินะ คงจะดูมีความสุขดี แต่จริงๆอะค่ะ เขาอาจจะเจ็บ หรือสะเทือน เกินกว่าที่คุณจะคิดก็ได้นะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่มีหัวใจ แต่เขาก็อาจจะมองว่า คุณก็ไม่มีหัวใจเหมือนกัน เพราะคุณอาจจะไม่ได้แบบทำอะไรแล้วในความสัมพันธ์ แต่ก่อนคุณอาจจะทำนู่น ทำนี่ ทำนั่นเนี่ย ตอนนี้คุณหยุดนิ่ง ไปมี passion กับตัวเอง ไปทำอย่างอื่นก็ได้ เขาก็เลยรู้สึกว่า เธอคงไม่สนฉันใช่ไหม เธอช่างใจดำ ว่าซ่านนี่เนาะ ใครใจดำก่อนปะ <laughs> เขาเหงา ในวันที่เขาไร้คุณอยู่เคียงข้างในชีวิต โอเค บางทีเขาก็อาจจะมีคนแวดล้อมมากมาย เนาะ เหมือนแบบ ดูสบายดี ดูมีความสุขดีอะค่ะ แต่จะบอกว่าบางคนอาจจะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ท่ามกลางเมืองใหญ่แต่แบบอาจจะไม่มีใครที่เข้าใจเขาอย่างแท้จริง เหมือนแบบโดดเดี่ยว เหงา ท่ามกลางคนมากมาย แต่ปราศจากคนที่เข้าใจ ตอนเนี้ยเขาก็อาจจะมองว่า อารมณ์แบบเซ็งๆ เบื่อเบื่อ เหมือนอยู่ไปวันๆ ในวันที่คุณไม่อยู่ข้างเขา เขารู้สึกว่ามันก็เป็นวันแบบงั้นๆน่ะ ไม่มีจุดมุ่งหมายหรือ ไม่มีอะไรอะ ไม่มีความสนุกหรืออะไร อะไรใดๆที่แบบมันอารมณ์แบบเหมือนคนคำว่า day by day อะค่ะ ใช้ชีวิตไปวันๆเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าทำงานหนักไปเพื่ออะไร กลับมาก็อาจจะ อยู่แบบ เหนื่อยนะ โอเค ความสำเร็จมันมีแต่แบบแต่หันไปข้างกาย ไม่มีใครหรืออาจจะมีก็ได้ค่ะ แต่แบบมันก็อาจจะเป็นคนที่ไม่เข้าถึงใจ หรือบางคนก็อาจจะมี flirt flirt คุยคุยกับคนอื่นอยู่แต่อารมณ์แบบ แล้วนี่เราจะคุยไปเรื่อยๆแบบนี้ หรือเราจะแบบ flirt flirt อย่างนี้แต่แบบไม่ลงเอยกับใครหรอ มันเหมือนกับว่า ชีวิตเขาอาจจะเป๋ๆในวันที่คุณไม่ได้อยู่ข้างกายเขา ในทางกลับกันคุณวันเนี้ยคุณกลับดูดีขึ้น ดูสวยงามขึ้น คุณดูแบบมุ่งไปข้างหน้า มี plan สำหรับอนาคต จนเขาอยากรู้เหมือนกันว่า ตอนเนี้ยวันเนี้ย ความรู้สึกคุณกับเขาอะที่มีให้กับเขาเป็นยังไงบ้าง คุณยังเห็นภาพเขาในอนาคตไหม บางทีเขาก็อาจจะแบบ อยากถามว่า หรือเขาก็อยากรู้ว่าเขาจะมีโอกาสได้มาจับมือคุณเคียงข้างกายกันอีกไหมด้วยนะคะ เหนื่อยอะ เบื่อ เซ็งอะเขาอะค่ะ อาจจะเหนื่อย อาจจะเบื่อ อาจจะเพลียช่วงนี้บางคนอาจจะแบบโว้ยทำงานหนัก เหนื่อย เบื่อ แต่หันไปหา กำลังใจจากใครก็ อาจจะไม่มี หรือเบื่อเบื่อ เซ็งเซ็งเนี้ย อยาก ให้เป็นคุณน่ะ มาอยู่ เคียงข้างกายเขา ให้เขาได้พักกาย พักใจ พิงไหล่ หายเหนื่อย เหมือนแบบมีคนเป็นกำลังใจให้อ่ะ จริงๆ จริงๆเขาก็ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยมันต้องหยุดชะงักกันอย่างนี้เลยนะ แต่ก็ไม่รู้จริงๆค่ะ ก็เขาเลือกที่จะหายศีรษะไปเองเนาะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ แล้วคุณก็ดูมีกรอบ มีกำแพงที่คุณอะ ปกป้องตัวเองมากๆ ซึ่ง กรอบหรือกำแพงเนี่ยเขาสัมผัสได้ว่าคุณน่ะหันกลับมาให้เกียรติตัวเองมากขึ้น นะคะ ครั้งหนึ่งคุณอาจจะให้ความสำคัญเขามาก ให้เกียรติเขามาก แต่เขาอาจจะไม่ได้ให้เกียรติกับความรู้สึกของคุณเลยนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่า ทำไมวันนั้นฉันถึงไม่ให้เกียรติในความรู้สึกเธอ ทำไมฉันถึงไม่ดูแลเธอขนาดนี้ มันมีการที่แบบนึกสะท้อนใจ ในมุม ในด้านที่ตัวเองอะไม่น่ารักกับคุณนะคะ เอาจริงๆน่ะเขาน่ะอึดอัดอึดอัดนะกับจุดที่เป็นอยู่อ่ะเขาอาจจะข่มความรู้สึกไว้ อยากจะพูดอยากจะแสดงออกแต่แบบได้แต่เก็บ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 แต่มันจะระเบิดอยู่แล้วนะ มันอึดอัดจะแย่แล้วนะ แล้ว ยิ่งช่วงที่คุณแบบดูมีเสน่ห์ดึงดูดเย้ายวนมาก บางคนเห็นแล้วแบบใจไม่ดีอะค่ะ กลัวว่าคุณอะจะไป flirt จะไปมีใครใหม่ แต่เขาก็ไม่กล้าบากหน้าเข้ามาหรอก ก็เขาทำให้คุณเสียใจนี่นะ ใช่ไหม อยากคุยค่ะ ถ้าเกิดหายศีรษะแล้วไม่ได้คุย ไม่ได้สื่อสารกันเลยเนี่ย อยากจะยกหูโทรศัพท์โทรหาคุณ หรือแม้กระทั่งพิมพ์ข้อความ หรือบางคนก็อยากจะได้รับโอกาส อยากจะคว้าคุณกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาอยู่ไหม อึดอัด อย่างที่บอกอึดอัด อึดอัด รู้สึกว่าถึงเวลาต้องทำอะไรสักอย่าง จะทำไม่ทำไม่รู้นะ <laughs> บางคนอาจจะคิดแวบๆ แต่สุดท้ายก็ไม่ทำ กลับไปนอน สงบอย่างเงี้ย นะคะ แต่มีการที่แบบอยากลงมือทำอะไรสักอย่างนะคะ เอาจริงๆอ่ะ ตอนนี้ที่เขาอยู่ในจุดที่แบบเขาไม่ได้มีความสุขอย่างเต็มที่หรอกค่ะ นะคะ เขาอยากจะทำอะไรตามใจปรารถนาเหมือนกันในเรื่องความสัมพันธ์กับคุณ เช่น อยากจะได้รับความสุขในการมีคุณอีกครั้งนะคะ อยากจะทำตามใจตัวเอง เช่น ถ้าเขารู้สึก รักชอบคิดถึง เขาก็อยากจะพูด อยากจะแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องมีมาดหลังมีฟอร์มใดๆนะคะ แต่เขารู้ดีว่าถ้าเขาจะกลับมา เขาต้องกลับมาในเวอร์ชันที่แบบ มีการเปลี่ยนแปลงแบบเป็นผู้เป็นคนมากกว่านี้ ถ้าเขาจะกลับมาในเวอร์ชันเดิมๆ แบบอีหยังอีหยังอะไรเงี้ย เขาก็รู้ว่ามันก็ต้องแบบสถานการณ์มันต้องเป็นแบบเดิมอะฉะนั้นมันต้องแบบเขา เพราะมันต้องเป็นการกลับมาที่แบบมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าตอนนี้คุณเปลี่ยนใจไปจากเขาแล้วหรือยัง คุณยังมั่นคงกับเขาไหม นะคะ หรือคุณน่ะใจเป๋ไปที่อื่นแล้ว อีกในหนึ่งบางคนที่หายศีรษะอาจจะหายไปด้วยการที่เขาไม่ได้แบบ จงรักภักดีกับคุณ เช่น อาจจะไปมี third party คนอื่น ที่ไม่ใช่คนในครอบครัว หรือเรื่องงานหรือเพื่อนร่วมงาน แต่เป็น third party ที่เป็น third party คนที่3จริงๆอ่ะ เขารู้ว่าไอ้ความที่เขาไม่ loyalty แบบเนี้ย คุณคงไม่เปิดรับเขาง่ายๆ เอาจริงๆนะ ไอ้ความ third party ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าจะรับกลับเข้ามามันง่ายๆมันคงไม่ใช่เนาะเพราะอีตอนไปเพราะตัวเลือกอื่นโอเคไปเรื่องงานยังพอว่า เรื่องครอบครัวก็ยังพยายามทำความเข้าใจได้แต่แบบเฮ้ยไปเพราะคนอื่นอยู่รักคนอื่นมากกว่าไอเหรออันนี้คุณก็มีสิทธิ์ที่ไม่เวลคัมเขาก็ได้นะ นะคะ เขาอยากจะเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งค่ะนะคะ จริงๆอ่ะคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่สะเทือนไม่เจ็บไม่เสียใจมีแต่คุณที่เสียใจแต่จริงๆเขาก็อาจจะเจ็บหรือเสียใจเหมือนกันไม่ใช่พระอิฐพระปูนใดๆอีกอันหนึ่งนะคะเขาคงรู้ว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจนะวันนั้นมันไม่ดีเลยนะคะ เขารู้สึกว่าถึงเวลาที่เขาต้องทำอะไรสักอย่างตัดสินใจทำอะไรสักอย่างแล้วแหละตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้นะคะเพราะไม่งั้นมันจะช้าเกินไป นะคะ ตอนนี้เบื่อเซ็งไม่ได้เบื่อเซ็งคุณค่ะอาจจะแบบ เหมือน ไม่มีกำลังใจอะไรเงี้ยอยากอาจจะแบบคิดถึงตอนที่ได้อยู่กับคุณแบบอย่างมีชีวิตชีวานะคะเพราะอยู่กับคุณมันมีรอยยิ้มมีความสุขช่วงเวลาที่แสนสดใสแล้วเป็นช่วงเวลาที่เขาสามารถสัมผัสได้ถึงความรักความปรารถนาดีที่เราสองคนหมายถึงคุณกับเขาอะค่ะมีให้กันจริงๆนะคะคุณเป็นความอบอุ่นและแสงสว่างนะคะในชีวิตเขาแล้วเวลาที่เขามาส่องหรือมามองคุณเนี่ยเขาก็ยังสัมผัสได้ถึง พลังงานดีๆจากคุณน่ะมันทำให้เขาแบบ มีกำลังใจมีแรงมีพลังมากขึ้นตอนนี้เขาอาจจะติดๆขัดๆในหลายเรื่องการงานการเงินหรือชีวิตส่วนตัวนะคะจริงๆถ้าเขามาได้เขาก็อยากจะมาหรือถ้าทำอะไรตอนนี้ได้เพื่อให้ความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นเขาก็จะทำอีกในหนึ่งเขาอึดอัด กับจุดที่เป็นอยู่เหมือนกันค่ะกับเรื่องราวของคุณนะคะอยากจะขับเคลื่อนเข้ามาหาเพื่อได้แบบว่ากลับมาเดินทางร่วมกันอีกครั้งในความสัมพันธ์นะคะคุณที่เป็นเหมือนแบบบ้านของหัวใจของเขานะคะก่อนหน้านี้เขาอาจจะคิดซับซ้อนแบบอะไรก็ไม่รู้ตีกันในหัวหาคำตอบไม่ได้ว่าตัวเองต้องการอะไรในความสัมพันธ์แต่ตอนนี้เหมือนจะได้คำตอบกับตัวเองแล้วนะหลังจากที่ตีกันในหัวมันเนิ่นนานนะคะ ถึงแม้เขาไม่แน่ใจหรอกค่ะว่าคุณอาจจะเปิดรับเขาไหมแต่ก็อยากจะเวียนเข้ามาอีกครั้งเพื่อคลี่คลายปัญหาต่างๆที่คุณกับเขาอะค่ะหรือในความสัมพันธ์นี้มันมีมานะคะ ตอนนี้เขาอยากรู้เหลือเกินค่ะว่าคุณเป็นยังไงบ้างแล้วนะคุณสบายดีไหมตอนนี้คุณไปเริ่มต้นใหม่กับใครหรือยังนะคะ <laughs> แอบระแวงด้วยนะว่าคุณจะไปเปิดใจให้ใครแล้วอะนะคะKiss me dear เขาอยากจะเจอหน้าคุณ ถ้าไม่ดีกันก็คืออยากจะดีกับคุณนั่นแหละเนาะการประกบปากจุ๊บปากก็คงต้องดีกันไหมอ่ะไม่งั้นก็คงไม่ประกบปากหรอก หรือไม่งั้นก็ตรงๆเลยค่ะ อยากจุ๊บคุณ อยากเห็นหน้าคุณชัดๆใกล้ๆ เห็นหน้าเห็นตา และเห็นริมฝีปากของคุณนะคะ I can't hurt you because I love you โอเค บางครั้งคุณเองก็อาจจะมีด้านที่ใช้คำพูดที่ทำให้เขาต้องเสียใจอะแต่เขาเกลียดคุณไม่ลงหรอกนะ นะคะ เพราะเขารักคุณนะ แล้วก็ เขาอยากจะบอกว่า I wanna see you with my fully smile เขาบอกว่าเขาอยากจะกลับมาเจอหน้าคุณ พร้อมกับรอยยิ้มที่เขาสามารถยิ้มให้คุณได้อย่างเต็มที่ คือเขาไม่อยากจะเอาหน้าแบบบูดบูดตุ้มตุ้มอะค่ะ มาเป็นภาระทางอารมณ์ให้คุณเห็น เขาอยากจะมาในเวอร์ชั่นที่แบบ คุณเห็นเขาแล้วคุณมีความสุขอะกับการที่ ได้เห็นเขามีรอยยิ้มที่รอยยิ้มนั้นเขายิ้มให้กับคุณนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมรับฟัง สนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้ตามพิกัดที่แปะให้นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ